สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
อัปเดตอาการวันที่ 4นะคะ ไม่อย่างขึ้นมาอ่อนเถอะคุณชาย
ว่ามันหิวติหิวขั้นมาจังสิหิว
บ่ หิวติ
ขั้นมาจังสิมีแต่หิว
หิวบ่ ฮะ
ครับแม่ลูกครับ
หิวบ่ มาพี่มา แน่เอิ้นโคเอิ้นบ่ได้เอิ้นคนงางมาหยัง
โอ้ยก็มันเอิ้นหมาเนาะ
น่ะ
<laughs> นั่นหาวแล้ว
หิว
หิว
เออ
ตอนนี้แม่รัดกำลังอุ่นเข่านะคะ
เออ
อุ่นข้าวเหนียว
อุ่นข้าวเหนียวค่ะ
เมื่อคืนว่าได้อุ่น
เว้ยมือยามมื้อคืนผู้ใดสิลุกขึ้นมาอุ่นดู
โอ้เมื่อวานเนี่ยมาแรงว่าได้อุ่น
กันหนึ่งออกไปบ้างบายๆนั่นเนาะ
อาการเป็นไงบ้างคุณพ่อวันนี้น่ะ เล่าอาการให้คนฟังหน่อยสิ
ไม่มีอาการอะไรในกอไผ่เลย
ปกติแล้วใช่ไหม
ใช่
คอยกับปกติได้คอยตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าแล้ว
อาการอย่างนี้เนาะในใจคือจากยางลงตรงจูงหัวจูงห้อยลงไปหาลามน้ำทงน้ำดา
เอา
ตากหมอกคือมันคือสิมีแห้งตีน
ตื่นเมื่อเช้ามาเมื่อเช้าเนี่ยเอ้ากูคือ อาการคือปกติแต่คือยังคนบ่ป่วยนี่ซั่นเด้ บอกกับเจ้าของไหม ย่างไปเข้าห้องน้ำข้อยตื่นตั้งตี 5กว่าพุ่นเด้ ลุกขึ้นมาเมื่อเช้านี่
โอ๊ย
ตี 5กว่าไปเข้าห้องน้ำมานอนต่อ
บ่ได้นอนเมื่อคืนมันจะเหี่ยวกับเหี่ยว รอสิหลับก็เหี่ยว
เฮ้ย เพิ่นว่าเขากินยาออกหลายๆกินยากินน้ำหลายๆมันก็ขับออก
เหี่ยวดูหายดูขาด
เหี่ยวดูแล้วมันดี
มีแห้งเบาตนเบาตัว
ยามันออกคืออยากหยังมื้อนี่บัดนี้ วานนี่ว่าอยากปิ้งปลาก็ได้กินแล้ว
อืม
คืออยากหยัง
คือจอยแน่
<laughs> ห่วย ข้อยคืออยากนี่เจ้ากินน้ำข่อยบ่ได้แล้ว
หยังอ่ะ
ทอดซีน ทอดซีนแห้ง
เราก็สิกินคือเก่าแล้วก็ว่าทุบให้พ่อแน่แล้วก็สิว่าคือเก่าหั่นล่ะ
ยำซะเสียทุก
ยำป้อนพ่อแน่ อาการก็ปกติแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยคือจังคนบ่ไข้บ่ป่วยนี่
แม่รัดแห่งปกติแต่หมู่บ้านเมื่อก่อนนี่มันบ่
โอ้ยแต่มื้อ อันนั้นที่แรกพุ่น
เออ ปกติคือทั้งคนบ่ไข้บ่ป่วยซื่อๆอยู่
นึกแต่ว่ามาติดน้ำหมู่ได้จังใดนี่แหม อันเก็บคิงก็บ่เก็บไออันก็มีแน่เป็นแต่เป็นหวัด
เออ
นอกนั้นสิปกติเบิดทุกอย่าง
คือกันข้อยก็เป็นหวัดคือกัน
บ้านเมียงเพิ่นว่าเก็บคิงบ้านเมียงเพิ่นว่าไข้เจ้าของนี่บ่มีมีตั้งแต่หวัดแต่ว่าขึ้น2
เออ
ขีดค่ะ
คือกันเลยข้อย
ชนะเลิศ
ก็ว่าข้อยมีแต่หวัดข้อยก็เป็นหวัดซื่อๆมันไปตรวจน้ำหมู่ผัดเอ้า
เออ
เป็นเอ้า เป็นก็เป็นพอแต่ว่าปวดหัวหมู่บ้านนี่เด้หมู่บ้านนี่ปวดหัวอีหลีแต่มื้อนี้เซาแล้ว
บ่เป็นอีหยังบ่เป็นอีหยังนำเขามีแต่หวัดซื่อๆ
โอ้ย ยายบึงนี่ว่ามัน เส้นผมหยังเกาะ เส้นผมสิคูออกบ่ว่าหยังก็พอ
มื้อที่แรกมันเบิ่งบาบเบิ่งบาบแล้วหัว
เออ
ปวดหลาย
ปวดหัวแฮง
ปวดหัวเจ็บคิงหลายมื้อแรกนี่
บ่อันนี้บ่ปวดบ่หยังซื่อๆ
ตีงพลิกคิงก็บ่ได้เจ็บคิง เจ็บหลาย
นี่ล่ะมีแต่ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าเจ็บคิง ปวดหัวก็เป็นไข้เจ้าของนี่บ่มีแต่เจ็บคอนี่บ่มีมีแต่หวัดอย่างเดียว
เออ เป็นตาหวัดคือกันหนูก็เป็นหวัดเป็นหวัดเป็นตันดังอื้อลืออื้อลือเป็น
เออ
วงวินนี่วินเดียว
แต่ว่าฮู้อยู่ว่าสาเหตุที่เจ้าของหวัดญ้อนหยังมื้อเฮาเล่นอยู่อั่นอยุธยานั่นอยู่กลางเดินนั่น
เออ
มื้อนั้นนอนตากหมอกหมอกก็หมอกโพดหมอกโพดแต่ว่าหมอกบ่หนาวดิ
เออ หมอกหนา
หมอกกัน เป็นจั่งใดจังบ่หนาวนั่นแหม
อืม
เอ้าว่าซั่นดอกหมอกบ้านเขาเจ้าเป็นจั่งซี้หั้นก็เลยว่า
ข้อยก็เริ่มตันดังแต่มื้อนั้นล่ะบัดนี้ข้อยก็เลยคิดว่าฮะคือแม่นไปนอนโต่งแอร์โพดติว่ามื้ออยุธยานี่ข้อยไปนอนรีสอร์ทกับอีอาร์ตบ่
อืม
เออแล้วบัดนี้แอร์มันล่ะอยู่ใต้ตีนพอดี ก็เริ่มตันดังเป็นคือเป็นหวัดเลยบัดมื้อต่อมาก็ไปนอนเรือนตำรวจ
อันหมู่นี้อั่น กางมุ้งนอนอยู่ข้างรถกางมุ้งนอนอยู่ข้างรถผันบ่มีเต็นท์บ่มีอิหยังนั่นนะ
เออ
แต่หัวค่ำก็นอนอยู่เทิงรถอยู่ดอกบัดทีนี้อั่นพ่อใหญ่เลาก็เลยไปอั่นเก็บเวทีเพราะว่าเราลำบ่แจ้งเนาะเก็บเวทีเจ้าของก็เลยเก็บของขึ้นรถเบิดแล้วก็เลย
เออ
เลาก็เลยว่าอั่นสิไปนั่งหยังอยู่หั้นพี่เขามานอนอยู่ในมุ้งพี่ว่าซั่นมุ้งหั้นบ่มีเต็นท์บ่มีหยังเป็นมุ้ง
มีแต่มุ้ง
มีตั้งแต่มุ้ง
เออ
ก็ว่ามันบ่หนาวบ่หยังเนาะก็บ่ห่มผ้าบาดนี้
อืม
แต่ว่าหมอกนี่โอ้ยแนมบ่เห็นฮอดคน
แม่นอยู่ล่ะหมอกหนา
แฮ่งบ่มีความเย็นจักเม็ดจั่งใดจั่งเป็นจั่งซั้น
แต่ก็มีน้ำมีน้ำพร้อม
แม่นเทิงอั่นสองข้างทางหม้องเราตั้งเวทีพัน
มีน้ำมีทุ่งไร่ทุ่งนา
เขาเจ้าก็เฮ็ดนาเนาะเขาเจ้าเอิ้นนาปังเนาะ
แม่น นาปัง
ยามกลางวันพันแดด
เออ
ยามกลางวันพันแดดบัดนี้
ร้อนบัดนี้
ร้อน
ยามมื้อคืนหนาว
พ้องฉีดยาฆ่าหญ้าบัดนี้เทิงสองข้างนั่น
เว้ย
พ้องฉีดยาฆ่าหญ้ายามคืนนั่นพันแม่นหมอกหมอกแต่ว่าหมอกนี่ คือมันเป็นอายอิหยังซื่อๆซั่นนี่มันบ่หนาวแหมบ่มีความรู้สึกว่าหนาวจักเม็ดเลยมื้อนั้น
อืม
นั่นล่ะก็เลยเป็นหวัดมื้อนั้นล่ะ
เปลี่ยนพร้อมกันหลายๆคนสิล่ะบัดนี้เซาเซาพร้อมกันบัดนี้
อืม
มันจั่งดี
อัน หั้งเที่ยเราอั่น ตั้งเวทีแสดงอยู่ในบ้านพักเราฮึบๆๆสิมีผู้ใดกล้าเข้ามาเบิ่งเราบ่ฮึเขาเจ้าคือย้านเราคักแท้
เบิ่งคือเก่านั่นล่ะ
อืม
อีหลี
บ่หมู่ย้านนั่นแหม
เออ
หมู่ย้านก็คือจั่งย้านคักแท้
ไทบ้านย้านบ่
หมู่ไทบ้านเขาเจ้าปกติ
บ่
อืม แต่ว่าก็บ่เข้าไปในบ้านจักเที่ยดอกหวาตั้งแต่ผัดกลับมาจากกรุงเทพ
แม่นเนาะ
อยู่แต่ในเขตบ้านพัก
เออ เบิ่งคือเก่าล่ะคันแม่นเราไปลำเขาเจ้าก็มาเบิ่งคือเก่าแต่ว่าก็เปอร์เซ็นต์ย้านก็สิหลายอยู่ล่ะเพราะว่าเทิงมันออกข่าวออกหยังบ่ล่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็เซาแล้วเนาะนำมันโรคภัยไข้เจ็บมันก็เซาได้เนาะ
แม่น อย่าสว่าสิบ่ติดได้กันทุกคนค่ะ
ไล่กันทุกโคงไล่กันทุกโคง อั่งเปาเป็นแล้วก็ดีก็มีภูมิมีหยังเบิดซุคน
แม่น แต่มันบ่หลายแรงคือจังรอบแรก
แม่น
อันรอบแรกที่เขาเจ้าเป็นมาเนี่ยเป็นตาย้านคักอีหลี
เพราะเราก็บ่ทันเห็นร้ายแรงจักคนเลยเนาะ
แม่น
ข้อยแฮ่งฝันว่าอีบีออกโรงพยาบาลแล้วมาหาหมู่เสย เออข้อยสิทักหามันอยู่ดอก
อืม
เอ้าอีโมดเด้จะได้ถามข่าวว่าเอ้าอีโมดออกไปจะว่าจั่งซี้
เด็กน้อยมื้อนี้ก็ โอ้ยเมื่อวานก็ตกใจนำมีร่องรถ
เออ เฮาก็สิอั่นปลอดภัยแล้วล่ะนี่ ยายหวึ่งก็สิได้ออกแล้วสิได้เซากักตัวแล้ว หายปกติแล้วมื้อนี้
กินยาอีกสอง
เรากินข้าวกับปิ้งปลากิน
กินยาอีกสองชุด
แม่นกินมื้อนี้กินมื้อแลงก็กินมื้ออื่นเช้า
แม่น
ก็เบิด
กินแม่นกินยาอีกสองกินมื้อแลงกับมื้ออื่นเช้าก็เบิดแล้วก็แต่ว่าเราก็ต้องอยู่ในเขตอีกสองมื้อ
เพิ่น ข้อยคิดว่าเพิ่นสิเอาเราไปตรวจคือเอา
แม่น
ไปเอกซเรย์ปอด
ฟ้าวเซาเด้อหวัดเอ้ยผู้ใดก็เลย
เสิร์ฟขี้มูกไง ท่อนตัว
อืม
อยากกินข้าวกับหยังก็พอบัดนี้
ปิ้งปลาร้อนๆ
ปิ้งปลา ปลาหยัง
ปิ้งปลาดุกปลาเข็งปลาขาวไปตลาดแต่ว่ามันร้อนๆ
ปลาหยังก็ได้ว่าแต่ฮ้อน
อืม
เจ้าคือบ่โทรสั่งอั่น ซุมอยู่ในบ้าน ซื้อเข้ามาให้แหน่สิเอาเงินให้ว่าจั่งซี้
เป็นบ้าเดียว เขาเจ้าซื้อได้อยู่เขาเจ้าบ่กล้าเข้ามาพี้
โอ้ยก็เอามาถิ้มไว้ทางหน้านี่เออ
เอาก็มาหอยไว้หน้าบ้านนั่นแหม
เขาเจ้าบ่อยากเข้ามาพี้แหม
บ่เข้ามาเลยแม่นบ่
เออ
เพิ่นย้านแรงติ
บ่อยากกายมานี่แหม
โอ
บ่อยาก้กายวัดเข้ามานั่นแหม
โอ้เพิ่นย้านแรงติ
ก็สิย้านตั่ว
แต่ก็บอกเพิ่นเอาไว้วัดพู้น ให้หลวงพ่อย่างเอามาส่ง
อืม
โอ้ยเนาะเลยบ่ได้กินแล้วออกก่อน ออกแล้วสิพาไปกินคักๆเลย แต่รถดูดซ่วมมาดูดแท้ๆกลับคืนไปแล้วจะโทรมาด่าว่าคือเจ้าคือบ่บอกข้อยว่ามึงเจ้าเป็นโควิดตั้งแต่ข้อยบ่มาดูดเด้อ ย้านโพดย้านโพ ย้านพะโลพิเนียมผู้ย้านก็ได้แล้วเจ้าย้านบ่พอ
บ่
เนาะจะไปย้านเฮ็ดหยัง
ซื่อๆอยู่
อื้อ กับภาษาลูก
ก็เป็นการรักษาซั่นตั่วมันกินเขาก็ให้กินยาก็กินยานำเขา
เออ มันก็หายปกติคือเก่าเนาะ
อืม
จั่งซั้นล่ะพี่น้องนั่นล่ะอาการยายหวึ่งมื้อนี้ก็ปกติ บ่ได้มีหยังเกิดขึ้นมีแต่อยากหลายกว่าเก่าอยากนั่นอยากนี่
อยากสแต็กนั่นสแต็กนี่
<laughs>